ครับ FC พี่พศทุกคนนะครับ ผมต๋องไข่สะเทือนนะครับ วันนี้เราอยู่ลองเสียงที่ลานกว้างๆเลยนะครับ อำเภอบ้านแท่นนะครับ จังหวัด ขอนแก่นนะครับผม ตอนนี้ผม test ไมค์นะครับ2ไมค์ไกลๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นไมค์ของไมโครเทคนะครับไมค์ลอยคู่นะครับผม เดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับจะเปิด ลายแห่เลยครับ เร่งเสียงโทรศัพท์ให้สุดเลยนะ แล้วก็ค่อยเร่งไอตัว mix นะครับ เน็ตมีปัญหาปะเน็ตวนไหม <laughs> ชุดนี้นะครับ พร้อมส่งพร้อมติดตั้งอยู่ที่ 36,500 บาท เน็ตจ้าเน็ตที่เขาน่าจะวน โอเค ปิดเสียงข้อความเข้าด้วยนะ ปิดเสียงข้อความนิดนึง โอเคนะครับ ท่านใดนะครับสนใจนะครับเบส 15 นิ้ว 4 ใบ กลาง 12 นิ้ว 4 ใบนะครับ power 2 ตัวของ NP Audio เราเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จะมี pre cross 1 ตัวนะครับ แล้วก็ไมค์ลอยนะครับไมโครเทคนะครับ 1 คู่นะครับ ติด rack ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กโหลดไฟ 1 ตัว แล้วก็จะมีตัว rack นะครับ rack พลาสติกไม่ใช่ rack พลาสติก <laughs> ชอบพูดพลาสติกทุกทีเลย rack ก็จะเป็น rack ไฟเบอร์นะครับ ตัวนี้กันน้ำนะครับ กันฝุ่นได้สบายเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใกล้ๆนะครับ จะเพลงมาหรือยัง <laughs> เน็ตมันวนนะครับ ต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวเราถ่าย บรรยากาศนะครับ ตรงนี้กลางทุ่งเลยนะครับ กับเรื่องไมค์นะครับ ได้ไกลมากๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูนะครับว่าชุดนี้ 36,500 บาทนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดไม่ใส่ไมค์นะครับ อยู่ใกล้ๆ โอเคนะครับ อันนี้เจ้าของเครื่องเต้นแล้วนะครับ <laughs> ผมลืมไปนะครับ 36,500 ได้มิกเซอร์นะครับ เป็นของ Sound Base เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกต์แท้นะครับผม 1 ตัวนะครับ ได้ตัวกล่อง rack เลยนะครับ กล่อง rack แล้วก็ได้ปลั๊กโหลดไฟ 1 ตัวนะครับ ไมค์ลอยคู่ pre cross power ของ NP นะครับNP 2 ตัวเลยนะครับ ใหม่ล่าสุดนะครับ ดูเบสนะครับ ผมเร่งยังไม่ถึง 30% นะครับผม เพราะดอกมันจะไม่ไหว โอเค เสียงถูกใจนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ ยังไงเราค่อยๆเติมๆกันไปเนาะครับผม โอเค เดี๋ยวไปฟังกันยาวๆนะครับ